สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีที่ดินแปลงสวยๆมาฝากอีกแล้วนะคะ แปลงนี้จัดว่าเป็นแปลงที่ดินที่มีความคุ้มค่ามากนะคะ เนื้อที่ของที่ดินทั้งหมด สาม ไร่นะคะ เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จนะคะ ที่ดินมีบ้านพักด้วยนะคะ ทั้งหมด เจ็ด หลังด้วยกันนะคะ สามารถทำเป็นโฮมสเตย์ได้ หรือทำเป็นเป็นบ้านพักส่วนตัว หรือจะทำเป็นให้คนมาทำเป็นค่ายลูกเสือก็ได้ค่ะ แล้วก็ในที่ดินเนี่ยยังมีแปลงที่เป็นมีบ่อน้ำด้วยนะคะ สำหรับเอาไว้ใช้ในการรดน้ำต้นไม้ทำการเกษตรในที่ดินได้นะคะ แปลงนี้ พร้อมทั้งยังมีเป็นผลไม้นะคะ เป็นต้นไม้ที่แบบสามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ ก็คือในที่ดินเนี่ยเราก็จะมีการขายด้วยนะคะ ก็คือมีทางที่เป็นพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงที่ดินนะคะ ก็จะมีต้นหลักๆที่เราขายกันอยู่นะ ตอนนี้ก็จะมีเงาะ มีมังคุด มีลองกองนะคะ แล้วก็มีมะยงชิด ส่วนไม้ต้นอื่นๆก็มีด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะมีเป็นพวกไม้เนื้อแข็งต่างๆ พวกต้นกฤษณา ต้นประยุประดู่ ต้นพยอมนะคะ ราคาทั้งหมดเนี่ย สามไร่อยู่ที่ สิบห้า ล้านบาทนะคะ หากสนใจก็สามารถลองมาคุยกันก่อนได้นะคะ แปลงนี้ จัดว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่าหน้าที่ดินเนี่ยเป็นหน้าที่ดินที่ติดกับถนนลาดยางสาธารณะเลยนะคะ แปลงนี้ หน้ากว้างติดถนนก็ประมาณ สามสิบห้า เมตรถึง สี่สิบ เมตรโดยประมาณนะคะ เป็นหน้าที่ดินหันไปทางทิศใต้นะคะ ถือว่าสวยมากแล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แนวที่ดิน แล้วก็ที่ดินเนี่ยสามารถมองเห็นแนวของตัวสปริงเวย์นะคะ ที่เป็นน้ำล้นนะคะ ของเขื่อนเวลาที่เขื่อนปล่อยน้ำนะคะ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินของจังหวัดนครนายกนะคะ ที่สวยมากนะคะ แห่งหนึ่ง บรรยากาศดีร่มรื่นนะคะ สามารถมองเห็นวิวเขานะคะ ได้ด้วย หากสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ใต้คอมเมนต์